สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Kotchakorn Suriwong เลขที่ 20 จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 ค่ะ วันนี้จะมาท่องบทอาขยานเรื่องมงคลสูตรคำฉันท์ค่ะ หนึ่งคือบ่คบพาล เพราะจะพาประพฤติผิด หนึ่งคบกับบัณฑิต เพราะจะพาประสบผล หนึ่งกราบและบูชา อภิปูชนีชน ข้อนี้แลมงคล อดิเรกอุดมดี ความอยู่ประเทศซึ่ง เหมาะและควรจะสุขี อีกบุญญาการที่ ณ อดีตมาดล อีกหมั่นประพฤติควร ณ สภาวะแห่งตน ข้อนี้แลมงคล อดิเรกอุดมดี ความได้สดับมาก และกำหนดสุวาที อีกศิลปศาสตร์มี จะประกอบมนุนการ อีกหนึ่งวินัยอัน นรเรียนและเชี่ยวชาญ อีกคำพระบรรสาร ฤดีแห่งประชาชน ทั้งสี่ประการล้วน จะประสิทธิ์มนูญผล ข้อนี้แลมงคล อดิเรกอุดมดี บำรุงบิดามาตุระด้วยหทัยปรี หากลูกและเมียมี ก็ถนอมประหนึ่งตน การงานกระทำไป บ่มียุ่งและสับสน ข้อนี้แลมงคล อดิเรกอุดมดี ขอบคุณค่ะ